สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ พามาชิมนี่ครับโอ้โหดูอย่างนี้ หน้าตาน่ากลัวมากครับมีพริกมีอะไรนะฮะ อันนี้เป็น นิโรเมียนนะครับก็เป็น บะหมี่เนื้อวัวนะครับแต่ว่ามีพิเศษเพราะว่าเขาใส่ชู่นะฮะ ชู่คือน้ำส้มสายชูแบบจีนนะฮะ เป็นบะหมี่ที่ เน้นน้ำส้มสายชูนะครับระวังนะครับเวลาพริกบวกกับน้ำส้มสายชูเนี่ย มันจะขับ ความเผ็ดขึ้นอีกแบบหนึ่งแล้วมันขึ้นจมูกสำลักได้นะครับเวลาใครกินต้องระวังนะฮะ หลายเมืองของเมืองจีนเนี่ยเขาก็กินพวกนี้นะครับมณฑลซานตงนะครับนะฮะ ก็กินกันเยอะเหมือนกันนะฮะพวกน้ำส้ม ของจีนเนี่ยกินน้ำส้มสายชูกันเยอะ เดี๋ยวมาลองรีวิวดูกันนะครับว่าบะหมี่กระป๋องอันนี้ ที่มีใส่ชู่นะฮะชู่นี้ก็คือ น้ำส้มสายชูนะครับผมเข้าใจว่าคำว่าชู่เนี่ยมาเป็น กลายมาเป็นคำไทยน้ำส้มสายชูนะครับ ก็ได้กลิ่นน้ำส้มสายชูขึ้นมาเลยนะครับ นี่มี พิเศษนอกจากผักแล้วมีคล้ายๆถั่วด้วยนะฮะ แล้วอันนี้ เครื่องปรุงนะครับ แล้วอันนี้ก็ซอสปรุง แล้วอันนี้ผงซุปนะครับ เข้าใจว่านี่น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูเดี๋ยวขอดมกิน น่าจะใช่นะ หรืออันนี้ อันไหนสักอย่างนะครับเดี๋ยวฉีกซองก็รู้นะครับ อันนี้เส้นนะฮะ มีหลายซองครับมีผักแล้วก็อันนี้มีเครื่องปรุงนะครับ แล้วอันนี้เป็นซอสพริกเหมือนกับซอสเนื้อนะครับคล้ายๆน้ำพริกเผานะฮะ แล้วก็อันนี้น้ำส้มสายชูครับผม เดี๋ยวมาลองดูนะครับ
Can you see?
นะ แล้วเดี๋ยว จะเป็นน้ำร้อนมาใส่ครับผม รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับดูหน้าตาเหมือนน่าจะเผ็ดเลยนะ ครับผมก็เขย่ามาก่อน แล้วก็ใช้เทคนิคพลิกด้านขึ้น ผมได้กลิ่นหมาล่าด้วยนะครับของโปรดของผมนั้นเป็นพริกเสฉวน กินแล้วจะชาลิ้นนะฮะ ก็ เทคนิคครับ หนีบไว้ ครับรอเวลานิดหนึ่งครับผมได้เวลาละ โอ้ ดูน่าทานเลยครับเนี่ย เส้นเหนียวนุ่มนะครับ ได้กินน้ำส้มสายชู พร้อมหม่าล่า ดูเข้มข้นมากเลยครับ <coughs> กินขึ้นมาผมไอเลยเนี่ย นี่เป็น ใครว่าคนจีนไม่กินเผ็ดนะครับมณฑลในๆนะครับหูหนานนะฮะ เมืองฉงชิ่งนะครับ มณฑลซื่อชวนเสฉวนเฉิงตูนี่กินเผ็ดกันทั้งนั้นนะครับ อย่างผู้นำเหมาอ่ะ เหมาจู่ฉีหรือว่าประธานเหมานะ ไปดูสารคดีแกกินเผ็ดนะกินพริกกินเคี้ยวพริกเป็นเม็ดๆโชว์คนจีนนะครับ นะฮะอันนั้นเป็น ขึ้นชื่ออย่างเติ้งเสี่ยวผิงนี่ก็เป็นคนเสฉวน ก็กินเผ็ดเหมือนกันคนก็เลยว่าแบบผู้นำจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็กินเผ็ด นะครับ กลิ่นหมาล่าครับหมาล่าเป็นพริกเสฉวนนะครับคนไทยที่เรียกพริกหอมได้เหมือนกัน แต่ว่าเราใส่น้อยมากนะครับอาหารจีนทางใต้จะใส่พวกนี้น้อย แทบจะไม่มีรสแต่นี้เขาใส่จนลักษณะเวลากินโดนพวกนี้จะคือลิ้นจะชา ใหม่ๆจะชาแล้วรู้สึกมันมีน้ำลายแตกออกมา นั่นแหละครับคือพริกเสฉวน คล้ายๆกับมะแขวนนะฮะคล้ายๆมะแขวน บ้านเรา ใครรู้จักป่ะมะแขวนนะครับอาหารทางเหนือ ชิมครับ รสชาติหม่าล่านี้ได้เลยนะ คิดถึงครับไม่ได้กินมานานหม่าล่า นี่ผมรีวิวอยู่ที่ลาวนะซื้อที่หลวงพระบาง รสก็เข้มข้นครับ หม่าล่า กินแล้วเริ่มชาลิ้นแล้ว อร่อยอีกแบบครับผมต้องกิน แบบนี้อยู่ โอ้โหชาลิ้นชอบมากเลยครับ <laughs> ผมต้องกินแบบนี้อยู่ประมาณ2 ปีกว่าจะ ได้ความเคยชินกับรสชาติอย่างนี้แล้วรับรู้เป็นความอร่อยนะครับ ของบางอย่างมันต้องเรียนรู้ ถึงจะรับรู้ความอร่อยของท้องถิ่นได้ครับเดินทางจีนอยู่2 ปี ถึงจะรับรู้ว่าไอ้หม่าล่านี่เป็นยังไง นี่มีชู่ก็คือน้ำส้มสายชูมาเพิ่มความเข้มข้นนะครับของ หม่าล่านี้ด้วยครับ เส้นก็ไม่ต้องห่วงครับเหนียวนุ่มอยู่ละ ของจีนเนี่ย อร่อยอีกแบบครับ แต่รสนี้คนไทยอาจจะไม่ชิน เพราะว่าต้องใช้เวลาเรียนรู้กว่าจะเข้าใจหม่าล่านะฮะ ก็ นี่ครับมาล่าถ้าพริก เฉยๆเนี่ยคนจีนก็เรียกล่าเจียวนะอันนี้เป็นมาล่าเผ็ดแบบมาล่านะ เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ บะหมี่น้ำส้มสายชูนะฮะที่ เป็นบะหมี่กระป๋องจีน เราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวเดินทางรีวิวไอ้แบบที่คนเขาไม่รีวิวกันนะครับนะฮะทีวีหลักไม่มีรายการรีวิวแบบนี้แน่ๆนะฮะ เอามาฝากกันนะครับผม ไปเมืองจีนลองหาพวกบะหมี่กระป๋องตามห้างนะครับ ซื้อทานดูนะครับสุ่มเอา นะ รับรองมีรสชาติที่ไม่คาดฝันเยอะ พบกันใหม่ครับ Channel feelthai ใน YouTube สวัสดีครับ